เฮ้ยน่ากลัวมากเลยฉันเพิ่งเคยค่ะขึ้นมาครั้งแรก น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวตัวสั่นโอ้โห สัตว์เลี้ยงฉัน ก็ตัวสั่นอีก ตลกมาก เฮ้ยกลัวจน จะอื้อแตกแล้ว ง่วงจัง เอาหลับอีก เฮ้ย เฮ้ย รอโอ้ยจะถึงเวลาออกแล้ว หยุดก่อน ท่านผู้โดยสารทุกท่าน โปรดรัดเข็มขัดค่ะเครื่องบินของเราจะออกแล้ว ท่านผู้โดยสารทุกท่านโปรดรัดเข็มขัดค่ะเครื่องบินของเราจะออกแล้ว โอเครัดเข็มขัด รัดเข็มขัดแล้ว เราจะมาแสดงวิธีการใช้อุปกรณ์การช่วยเหลือตอนที่เครื่องบินเกิดอุบัติเหตุนะคะ ขออนุญาตค่ะ ชิ้นแรกเป็นชิ้นอันนี้นะคะวิธีใช้ก็คือให้เราหยิบ มันขึ้นมา แล้วเราก็เปิด อันนี้แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะคะ พอใส่แล้วเราจะหน้าตาแบบนี้เราก็จะมีอากาศลมหายใจ จะดีมากๆเลยนะคะถ้าเราใส่ แต่ถ้าฝั่งไหนไม่มีก็ ออกทางที่ตรงนี้ได้เลยนะคะถ้าใส่ไม่ทันก็ วิ่งไปได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เฮ้ยน่ากลัวจังขึ้นเครื่องบินครั้งแรกด้วย แล้วฉันก็จองมานั่งคนเดียวอีก ท่านผู้โดยสารเพิ่งเคยนั่งครั้งแรกเหรอคะ ใช่ค่ะ ให้แอร์นั่งข้างๆไหมคะเดี๋ยวแอร์จะช่วยดูแลสอนวิธีต่างๆเองก็ได้นะคะดีเลยค่ะเพราะ <laughs> ไม่เก่งเท่าไหร่ โอเคค่ะอู้แอร์นะแอร์นั่งด้วย แต่ว่า แต่ว่าแอร์จะต้องไปนั่งข้างหน้าอีกนะคะ นั่งตรงนี้ตลอดไม่ได้ โอเคค่ะ ไม่เป็นไร นั่งข้างหน้าหนูก็ได้ค่ะ โอเคจ้า เครื่องบินออกแล้วนะ ระวังด้วย ตอนขึ้นจะเสียวๆหน่อยนะจ๊ะ อุ้ยออกแล้วออกแล้ว อ้ายน่ากลัวมากเลย อันนี้เครื่องบินจะตกนะคะทุกคน เครื่องบินก็จะตก ปึ้ง แอะ อ้ายฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ my god ฉันตกเครื่องบิน ทำไงดี โอ้ยสัตว์เลี้ยงฉัน ชิบ เฮ้ยมากัดชิบชิบชิบ โอ้ my god โคกลัวแล้ว ชิบ เราใส่ไปก่อนนะ ของค่อยมาเอาโคออกไปก่อนแล้วใส่ตะกร้าแล้วน่าจะว่ายาก ไม่รู้จะเอ้ยนี่มีสเปซมีอันนี้ อุ้ยทำไมเรามาตกตรงขอบพอดีเลยเนี่ย รอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปเอาของก่อน จุ๋ม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย จุ๋มแป๊บนึงนะคะทุกคนแบตจะหมดเดี๋ยวเราคงจะต้องจบกันอ้าย เฮ้ยเสียงใครอ่ะอ้าย อ้าย มีคนจะจมน้ำแน่เลย ไปดูก่อน ชู ของเขาอยู่นี่ ดำลงไปดูก่อนดีกว่า จึ๊บ ขึ้นมาได้แล้ว พาตัวขึ้นไปก่อน นั่งพักตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ my god คนจมน้ำโอ้โหนี่นั่นของเขา เขาน่าจะเครื่องบินตกแล้วเนี่ยกระเป๋าเขายังอยู่เลย เฮ้ย ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เอ้ย โธ่ คนดี งอนพี่ทำไม เอ้ย เหนื่อยใจจริงๆ คนจมน้ำแถวนี้ก็เยอะอยู่ เราก็ต้องช่วยทัน เฮ้ย เมื่อไหร่เขาจะตื่นเนี่ย กังวลจัง เราไม่ผิดหรอกมั้ง เอ๊ะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย อ้าว ตื่นแล้วเหรอครับ เมื่อกี้คุณจมน้ำน่ะ คุณก็อาจจะเครื่องบินตกมาใช่ไหม เออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นั่นไง คุณก็เอาสัตว์เลี้ยงมาวางก่อนแล้วก็ไปเอาของใช่ไหม ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรนะ ผมช่วยคุณมาได้แล้ว คุณก็กลับไปได้แล้วนะ ค่ะ ว้าว ทะเลที่นี่สวยเหมือนกันนะเนี่ย คนก็ใจดีด้วย ไปหาตายายก่อน นี่เมื่อไหร่ร้านจะมาถึง ถ้ามาถึงแล้ว เราบอกให้ร้านมาที่นี่เลยนะ โอเค โอเค เดี๋ยวฉันจะบอกให้ โอเค โอเค สัญญากันนะ สัญญา สัญญา โอ้ย แดดแรงจริงๆ โอ้ย ดื่มน้ำมะพร้าวหน่อย เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆ เหมือนคุณตากับคุณยายฉันเลย เออ ใช่ อ้าว คุณตากับคุณยาย สวัสดีค่ะ มาที่นี่ตอนไหนเนี่ย อ้าว นี่ใช่ยายดาไหมเนี่ย ที่บอกจะมาหา ใช่ค่ะ อ้าว อ้าว หลาน มาแล้วเหรอ อุ้ย คิดถึงมากเลยนะเนี่ย โอ้ย หลาน เป็นยังไงบ้างลูก สบายดีไหม ไม่ได้เจอกันตั้ง 5 ปีเลย โตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ใช่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบาย